งอแล้วว่าปีตายน้องมีไหมนี่ปีไม่ว่านะน้องนะ ถ้าปีตายน้องมีไหมปีไม่ว่าจะมูราเพราะรัก นะเพียงเอ่ยผู้นะ ออกแต่ปากซาลา เมื่อโดนเชือดจนเลือดนองนี่ต้องมาไล่ เมื่อคิดถึงใหญ่ปานเดือน เมื่อทุกมนงอว่ารักแล้วงอว่ารัก ออกต้องออกต้องมาฟัง นะเพียงเอ่ยผู้นะ งอว่ารักนี่นอรักมากฟังแม่ตรมวังนังใจ ก็ไป มองมน เรียกปุลแกเปียกจานี่นายจ้องกลตาเม็ดพ้นมาปรึกษา มานั่งหารือกัน อิสลามอะลัยกุมนายพูนแก้วนายเปียก อินในชานกุ้มใจมากเลย ที่นี่ถูกถอนมันจากเจ้าหญิงปานเดือน แห่งนครสุขวดี ทำไม อินนี่ไม่เข้าใจ อินนี่ไม่ขับพัดเป็นถึงเจ้าฟ้าราชทายาท แห่งนครชวาประเทศ แต่ละทำไมนี่ฉันจะต้องผิดหวังเรื่องความรัก ผมว่าปันนี้ว่าครับ เขาไม่รักก็อย่ารักไอ้นักมงเขากับมงเราก็วานบ้านดีว่า ผมก็เข้าใจ ว่าตอนนี้น้องเมฆนี่ผิดหวังเรื่องความรัก เพราะว่าเจ้ายิ่งป่านเดือนนี้ ต้นมันเนี่ยแล้วใช่ เพราะฉะนั้นเปียกน้อง ในต้านาแกเราเป็นโลกจำมุนหรือว่าเป็นโลกปิงก็นี่น้อง เจ้านายเราแกกุมใจแกเกลียดแกอกหักอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องให้คำปรึกษาก็จะไม่เปียก อินนี่ควรทำไงต่อไปนายเปียก เปียก น้องเปียก เปียก แต่กูเรียกตั้งนานไม่ได้ยิน ฮะ ว่าแกไปล่วงเรียกไม่ได้ยินได้ ยินแล้ว ได้ยินแล้วเจอไหมกัน ฮะ ว่าได้ยินแล้วเจอไหมกันเล่นตัว ว้า เงี้ยกับกูปุ่นแก้วไปล่วงมึงนี่มึงอย่างเล่นตัวนะนายโยนะทำปีพอได้ก็เลว กับกูอย่างเล่นตัว อย่าว่าแต่กับมึง หลังที่อยู่แต่ส่วนกับกูเล่น มึงไม่รู้ว่าว่างนี้กูยังเมียมือตื้อแล้ว อ๋อแกคุยกันตามโต๊ะรับปนนั้นไหม เมียมือตื้อแกไหม ฮะ แกคุยกันตามโต๊ะรับปนนั้นแกไหม ไม่ใจ แล้วมันดีเพื่อเมียมือตื้อไม่จูจีไม่จุกจิกไม่กี้บน ไม่จูจีไม่กี้บนเหรอ ไม่กี้ตามผู้ให้กลับบ้านเวลาผู้ให้หนังเหลนั่งวะ ให้ไปล่วงคนดิกูยังจ้องคนให้มึงคน เมียมือตื้อให้ไปล่วงคน เหลือก็ตะกลางสายกลางกว่า ไอ้ไรเนี่ยเมียมือตื้อ ปั่นเปลือนี่มือใช่ไหมถึงก็ตื้อกับปันนี้ กำใหญ่ร่วมเลยก็ใหญ่แน่นจนเกินไป แล้วก็เจ้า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  อ๋อแต่ว่าเที่ยวสักทีต้องเช้า เช้าเปลือเช้าวัก เช้าวักจากวาว อย่าผมคนไปไรโยมันหมายโตไม่เล่า ยำโยมันละกูด จริง ไอ้โรเคยเที่ยวมึงเปียกเออน้องเออ มึงอย่าดูถูก นี่มึงไม่รู้ว่ากูมาอยู่นครจวาประเทศ นี่เบอร์กูได้เมียแล้วล่ะว้า กูได้เมียแกกมึงไม่รู้ที ไอ้แกก็เมียแกก อ๋อมึงได้เมียแกกเออ เจอเลยมีรุนยะโอ้ มีรุนยะเออ นามสกุลรอดอมาแซะโอ้ ชื่อไรก็มีรุนยะ บ้านเดิมอยู่จันนะ ทำอาชีพโปรกสละโอ้ แม่ยายชื่อกวาซิมะ กูยังเจอแกกันนะพุ่นแก้ว เจอแกมึงเจอเปลือไอ้ยาลังกาโอ้ อ๋อแต่ว่าอีเลิกแล้วกับเมีย ปันเปลือ ฮะ ว่าใจกันอีเลิกอะ มันอีไปกูไปอยู่ปัตตานีกับมัน กูมาอ่านไปแม่ มึงอย่าลืมว่าปัตตานียะลานราธิวาส ตรงนั้นตื้อว่าตื้อว่าพื้นที่พื้นที่จี พื้นที่จี จีแดงแดง ไม่อ่านไปเหรอ ขนาดวันก่อนก็มนพระมาเตยะลา กูพอได้ยินปลายะลายะตาว่ากูเอ็นดูแป๊บ อ๋อพระมาจากจังหวัดยะลาก็มนมาสวดศพ ในพระยะลายะตาเพื่อไม่ใช่เหมือนกันกับพระวัดห้วยแยง แต่ว่าเป็นพระในจำจังหวัด ยะตาวริวายะลาตานีปาริตมาเล ระเบิดเพตายองราชา สาเพติ เผาวัดมัดครูเผาโรงเรียนระเบิดรางรถไฟเฉียดคอพระยิงนายปล้นปืนในค่ายครูตายนายตายจ่าเพี้ยนกะตายครูจุลิงกะตายพระกะตายพ่อกะตายโบตัดยางกะตาย ตายจังยังเปปะวันตุเต มึงอาจจะจวดได้มัว ล่วงเคยวัดรูบัวจำไปจวดมั่งอะได้ยุ่งย้อยกันเลยต่อเดียว เก่ง อันตัวเราจ้องกำลังใจไปให้ พี่น้องในจำจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราโชคดีปุ่นแก้วนะโชคดีเพื่อ นี่มึงอย่าลืมว่าเรามาอยู่จะว่าประเทศนี่เมืองแค่แต่ว่าแค่กับเธออยู่รวมกันได้ ไม่มีปัญหาเหมือนในจำจังหวัด แล้วโม่แกโม่บังต้นหมากน้องเปียกแกว่ามาโยเต้วบ้านโรก็มาทำไมโร โม่บังอ่ะ แต่นี้กูมารู้ แต่ แถวบ้านกู ส่วนใหญ่มักจะขาย โรตี อ๋อบังนี่ส่วนใหญ่ขายโรตี แล้วกูยอมรับคุณแก ว่าเด็กชอบกินจริงไอ้โรตีบัง ให้ปอบังป้านหน้าบ้าน เด็กว่าบังใจไก่จองแป้น บังว่าได้ใจไก่จองแป้นรอแป๊บเดียวบังไปเยี่ยวก่อนวะโอ้ ปะนั้นก็ไปเยี่ยวก่อน ไปยืนเยี่ยวกลางต้นเปล่ากูยบเล่เอามือกุมไก่ครับวันนี้ พอเยี่ยวเจ็ดตั้งมือไม่เจอตะลาง เอามือแกกวัดก็ยังไงมากวัดแป้งโรตีเปล็บเปล็บเปล็บ กินร้อยอะไรก็กี่เปียกบังแหมมึง อูบาท นาโรงนั่งกลุ่มแต่อย่างบังสักคนแล้วก็ไม่พอได้โกรธเอา อันนี้มามีแก๊กนะ มึงจำปุโรกูแลจากกับข้าวในอันเลยโอ้ กับข้าวในอันแกงกับแกงหมู ต้มกับต้มหมู นี่ ปัดเป็ดกับปัดเป็ดหมู หมูตั้งเป็นนั่นเนี่ย นายเปียกมึงนับถือศาสนาอะไร ฮะ มึงนับถือศาสนาอะไรผมนับถือศาสนาพุทธครับ ศาสนาพุทธครับ รู้จัก หลวงปู่พุทธอิสระหรือเปล่า เคยก็หลวงปู่พุทธอิสระ อ๋อรู้จักดี ก็ลาวน้องเปียกก็คนแกร้องเพลงแรงพอคุณนั่นนี่ ไอ้นู้นมันเดชอิสระนี่มันหลวงปู่พุทธอิสระไม่รู้ กูนึกว่า หลวงปู่พุทธอิสระแกคนร้องเพลงนั้น ไม่จ่าย แล้วพระสุเทพปภากโรรู้จักหรือเปล่า เคยวะ พระสุเทพปภากโร อ๋อลุงกำนันนั่นดิ อ๋อ นี่แกบวชหลายวันแล้วพระสุเทพปภากโร กูชอบเจ้ายาแกช่วยปภากโร กูก็เบิกเคยบวชแล้วคุณแก มึงนี่ มึงได้เจ้ายาว่าเปลือของกูมาแผ่เพื่อนไม่เจ้ายากูตอนบวช เหมือนพระสุเทพปภากโร หลวงพ่อคูณปริสุทโธ พระพยอมกัลยาโน ของกูรอยว่า พระรอยพระเปียกเฉียงปิ่นโต แล้วเจียงจอยปิ่นโตแค่อีผลเพนยังแกจันไม่ออกเลยกู องค์อื่นหนูจันจัดหมดแล้ว นี่ กูยังแกจันไม่ออกเชียงพรำพล มึงนี่เคยบวชแล้วเคยบวชแล้ว และทำไมจึงได้สึก อันนี้ผมรู้ดีครับ สาเหตุแกได้สึก ทำไมและนุกอีตายไอ้ปลาเปียกนี่แหลกบวช ทำไม เอ๊ะแกได้สึกวันก่อนจากบ้านก็มามุนไปตรวจสอบเลย กันนี้ต้นแกจะปาไว้ปัจจัยตรงนั้นนี่ ปลาเปียกคิดว่ายกขึ้นเหลนผ่านต่างหานคิดว่า เหลนใจปลาเปียก เพื่อนอีกาไม่เหลนเพื่อ แล้วเคยกติกาปลาล่ะ ฮะ เคยกติกาปลา กูได้ยินตอนแกโกจอกประกาศตอนแกไหวปัจจัยกูโดดเลยพุ่นแก้ว โกจอกประกาศปลือแกมึงโดด ข้าแต่พระคุณเจ้า อย่าผมหนังเปรตอยู่ตะ กูมาหนังให้เพื่อนข้าไม่กูโดดก่อนอ้าว เด็กแม่มแกมันกล้าใจปิด มึงไม่รู้ ว่าสถานการณ์ตอนนั้นอยู่บันพรือ มึงมาอยู่ในเหตุการณ์ กูรอว่าจะภาพงานนั้นที่ยิงกูแม่น มึงเห็นปืนเหรอแกว่าก็ที่ยิง ปืนกูมาเห็นมาแต่กูรู้แล้วว่าก็ที่ยิงกู มึงจำปืนรอ กล้องตอนแกไหวปัจจัยตรงนั้นนะ คนยิงรุนปากเวทแม่ครัวได้ คนยิงเอามือไปกิดเด็ก เอามือไปกิดเด็กถึงแรงเนี่ยกูก้นพองวาวเลย แรงเปลือโลกซอง เอามาตะโลกซอง เอามาไหว้พระนี่โลกซองเอามาตะ โลกซองเหลวไอ้ไรกันไม่จ่ายปืน ไอ้นั่นมันไม่ถึงจองปัจจัยไม่รู้ ทำใจปัดไรกูโดดก่อนอ่ะ มาจริง แล้วว่ารวยไร ผู้ตายอันมีส่วนเกี่ยวข้องกับปืนทั้งเพ ต้นแกโกซอกลาประวัติเร็วว่า คำ แน่ผู้ตายเกี่ยวข้องกับปืนเพื่อ ผู้ตายอันโลกเก้าคน โลกเก้าปืนไหมโลกเก้าโอ้ โลกเก้า โลกตั้งเก้าเรียนหนังสือแต่ไม่ฉลาด ลูกโม ปืนลาว โลเจ้าคนปีอายุ38ผู้เจอแม็ก ปืนโอ้โห โลคนน้องชื่อเอ็มอายุที่ปอกเอ็มที่ปอกปืนลาว ล้านผู้ตาย3คน คนแรก3 ขวบคนตีจ้อง5 ขวบคนตี3 7 ขวบ รวมแล้ว3 5 7อ๋อ ปืนล้วนๆแม่กูโดดพลื้อ อันเนื้อแกวอนเดี๋ยวผ่าน ไอ้เรื่องก้าวใจปิดนี่ผมจัดเครียดแรง ไล่หนแหล่เรื่องก้าวใจปิดนี่ เรียกวันปีใหม่น้องเมกิดเล่นะทำไม ผู้ใหญ่บนจีแกเจอนาฬิกาโรเล็กให้เปียกกองควันปีใหม่ เรือนหนึ่งหลักหมื่น ไอ้ปีนี้ใจได้จ้องวันกวางไอ้ปนนากาผู้ใหญ่มน มึงกวางไอ้จอย เดินมวยแต่ หน้ากา ซ้ำเข้มจีไม่ส่งเงินสักเข้ม หน้ากาเนี่ย เข้มสั้นจีเล็กเก้าเข้มยาวจีเล็ก12ไอ้เข้มน้องเพื่อนเดินเพอไม่กล่าวเคย บ่าวไอ้ตามกูตีต่อได้แล้วเปียก กูสั้นเก้ายาว12น้องเดินเรื่อย รอยกูบอกไม่ตอก ไอ้ คือปันนี้กูอธิบายมึงกวาง ที่ลังอยากกวางไอ้ลาวนะกะ เมื่อกี้ดำหยดอายิโนโมโตะมุมเร็ว ไอ้แก้มจันคือแก้มจัวโมงก็ใช่ไหม แก้มจันคือแก้มจัว โมงโมง ถึงแก้มยาวมันคือแก้มนาที ไอ้แก้ม เล็กแต่เปื้อนไอ้แก้มตาเจี๊ยนั่นแก้มวินาที อ๋อ ถ้าว่าแก้มจันจีเล็กไรก็ตีตะวัน ถ้าจีเล็ก7ก็ตี7จีเล็ก8ตี8จีเล็ก9ตี9อ๋อแล้วมันยังเตรียมเล็กไรนะกะ ยังเตรียมเล็ก12อ๋อยังเตรียมเล็ก12เออ เล่นแกมันวะ เวลา23 นาฬิกา แล้วมันไปจีก้องเคยละ ฮะ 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 หยัดแหม่มกวางกะกวางจะนะกะคู่หยัดแหม่ม แล้วจัดเหนือตุกจริง จริงแหละกุ้มจัดต่อ ไม่แก่มันเคยว่านี่ผมได้ก้าวก็ตียิงอยู่ ใครไอ้เปียกนี่ วันก่อนนู้นไปหลักย่างอบตดำ ใครไอ้เปียกอบตดำเบิกแกดีตายน้องเปียกอบตดำน้องจ้าภาพ แล้วมึงไปหลักยางแกจอยอะ ฮะกันแกเป็นคนดีโทษกูไม่ได้ เพราะแม่กูจ้อนและกูเอียดเอียดตุ แม่มจ้อนว่าเปลือแม่ว่าเปียกลูก ถ้ามึงพบคนดีต้องเอาย่างลูกนะ แล้วตึงอบตดำแกดีไหม ก็แกดีเลย ก็กูเอาย่างกันเลย เปลี่ยอยู่ปนนั้นเนี่ย เบื่อนตีหนึ่งแล้วเรียกงานวัดก็จัดไอ้จอกมวย มวยกูปีเจต ได้ยกจ้องลงจากเวทีกลับบ้านป่อนนายปลิด ยกจ้องเดินลงจากเวที มึงลงไอ้ใจยกจ้องเลย ยกจ้องก็มันต่อยไอ้เปรตตามใจยกไหนมันต่อยเพลแหละ ไม่จะปล่อยยกจ้องแล้วตึงมันนี่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวที มวยนี่เดี๋ยวมันต้องมีสปิริตนักมวย สปิริตไรเวอกูใจต่อยเป็นนี่ แล้วขึ้นไปต่อยตำมารอด มึงไม่รู้เรื่องอย่าแรงว่าบุญแก้ว คือถ้าว่ากูเล่าคือว่าเรื่องมันดราม่าดราม่าดราม่าว่านั่งจองเจ็ดแล้วดราม่าว่าไอ้เรื่อง อะไรล่ะไอ้แกว่าแม่พระเอกจิ้งร่างนางเอกกัน จองน้อยจองเจ็ด เรื่องอะไรใหญ่กล้วย ใหญ่กันเลยอ่ะไม่ใช่ใหญ่กล้วย ไอ้กูจบเลยเรื่องนู้นนั่งจองเจ็ด ไอ้ลูกผู้ชายปันดีฮีโร่ฮีโร่ มัดซ้ายขวาอย่าละตะ ในเรื่องมึงปั่นเปลือ คือพอกูแกพาชวนไปจำนองต่อกอจ้อ ส่งให้น้องเจ้าเรียนหนังสือน้องเบ้านูกติดยา วันวันไม่ทำไร ต่อกอจ้อก็จะหยุดชวนอยู่แล้วตึงพอไหวเปียก ชวนยังอยู่อีกนึงยังอยู่เท้ากว่ามือแล้วอย่าให้ก็หยุดเจ็ดแล้วตะ มึงไปหาตั้งมาสัก40,000ใต้ชวนได้พอ กูด้วยแรงกตัญญู อีช่วยพอแต่ไม่รู้ว่าเลยตั้ง40,000มาจ่าย แต่พอดีงานวัดก็จะได้จอกมวยกูพิเศษ งานวัดงานวัดปลูบัวปีแล้ว ก็มีมวยกันตึงกูได้ยินก้าวก็ประกาศควายจะนาจะได้40,000กูไอ้ล่วงเคยติดต่อให้กูไปต่อยมวย ตั้งแต่กูต่อยไม่จะเป็น กูอยู่ควายแดงกูต่อสู้อยู่ควายน้ำเงิน แข้งระฆังยกที่หนึ่งควายน้ำเงินโรวิบกูมาแต่น้อย มาถึงไม่เล่งไรไม่พูดพร่ำทำเพลงเปรียข้าวเปรียข้าวมาเต่าก็จ้อ กูเป็นปาหนิงไม่ได้ทำไรอีกเดียว หมดยกหนึ่งกูไปกราบระฆังสามทีงามๆกราบใจระฆังกูตื้อว่าระฆังช่วยชีวิตกู อ๋อเก่งหยอกซ่องเอาแล้ว จระเข้กวาดอ้างก็ลอยจอกครับ ลงบนกูเป็น แต่ว่าจังหวะนั้นมันเสียหลักถึงกูได้ต่อยมันมัด กูลงประปอน อ๋อแล้วมึงได้ต่อยแล้วมึงลงไอ้จอย ก็จักมวยเลยปากเปรตกูลงจากเวทีเลย ปากว่าปลื้อแกมึงลงโอ้โห มันมากกับคู่มวยคู่นี้ ยกที่หนึ่ง มุมแดงโดนยำมาพอสมควร แต่ยกที่สองครับโอ้โห ยกที่สองมุมแดงได้สวนกลับมาแล้ว กูลงปอน เอาแล้วลงจอยกันได้ชวนแล้วต่อยเจ็บตำเปรตแล้ว และจัดเรือถูกจริง